ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Best Fishing อีกเช่นเคย กับวันนี้ ปลาซิง 200 กิโลครับค่าคัน600 บาท วันนี้นักตกปลาไม่เยอะครับประมาณ 25-26 ท่านได้อยู่ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะ รอดไหมสวัสดีครับ เริ่มครับ ตามขวาหน่อยตามขวาหน่อย วิ่งได้วิ่งนะครับ ฮะ เฮ้ยทำไมเงียบเหงาจังเลยเฮ้ย
ไม่แตกออกมาเลยเหรอ
เก็บไปเว้ย เก็บไปก่อน
ไปนะไปนะไปตัวหนึ่งนะระวังสายนะเดี๋ยวพันกันยับเลยนะ เฮ้ยชินโยนให้หน่อยชิน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งโยนมาดิอย่าเพิ่งโยนมาของหัวหลักไว้
ฮะ
ของหัวหลักไว้
แต่ละคน
ตักกำลังไว้ก่อน แม่งไซโคตรเปรียวอ่ะบอกเลยวันนี้
ปลาไซเล็ก
กำลังกัดเลย
ยิ้มย้ำยิ้มย้ำยิ้มย้ำอยู่เนี่ย
เฮ้ยต้องออกกันเว้ย เฮ้ยมึงเก็บหางกูไว้สั่งนี่สั่งใช้บอกเลย แต่ไว้ว่า
ตัวเล็กเหยื่อใหญ่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อุ้ยรุด
ตู้หลังนะผมหลังนะ หนึ่ง แต้มที่หนึ่งครับ
ปลาไซส์ขนาดนี้แม่งได้เยอะตัว แม่งไปหย่อนให้มันเมื่อกี้ขาดปุ้งเลย ดูดิ ไอแดงหางเขียวไปแกตะเบส ไม้เดียวเอง
ซ้ายครับ ลูกอมครับผม
หลอกให้เราไปท้ายบ่อเฮ้ย
ลูกอมปีศาจ นี่ครับ สีเขียว 2.8 ตามมาต่อครับ
ผมมาคัด ลอกคัดลอกคัดลอก
ฮะ
ให้คัดลอกหน่อย ยกยังไงมันกินเอากินเอา
ไม่ใช่ตีไงให้มันตรงๆอ่ะตีให้ตรงๆดิ
อ๋อให้มันตรงๆใช่ไหม
คนอื่นจะได้ตีได้ด้วยไม่ใช่ตีคนเดียว ออกยัง
ฮะ
ออกยัง
มา
ไม่ใช่ออกจากตรงนี้แล้วยัง
ขวาขวาครับกลาง
ไม่ล้างแล้วเอี่ยมแล้วสวิงอ่ะแม่งล้างไม่รู้กี่รอบอะ
แล้วแชมป์ขวานะขวานะขวาใกล้ขวาใกล้ ขวานะครับขวานะขวานะ ขวานะครับขวานะ
ครับผม
ไอ้ปลาตัวนี้แปลกว่ะอาจารย์มาขวามา
เบ็ดอยู่ในน้ำครับ โอ้ย แกนี่เนาะตะบอม
ไม่กินก็
จมเรือแม่งนี่
เฮ้ยเกี่ยวหลังนี่หว่า
ฮะ
ปลาฟาวปลาฟาวโอ้โห
กระโดงหลัง
ตาย
ปลามันมีตัวนะ
เออ
กินจริงๆบานหวานเลยหวานเลย
หวาน
ปลาแม่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เกี่ยวหลังเอาหวานเลยจะหลุดแล้วน่ะ
เอาขึ้นไปเลยดิจะม้วนหวานทำไมอีกอะ
มันจะหลุดแล้ว มันหนัง
สวนไปเลย
หนังมันจะฉีกแล้ว
หลุดสวนไปเลย
มันเกี่ยวคีบหน่อยเดียว
สวนเลย
กระโดงหลังเลย แล้วไปโคตรมันตู้สู้โคตรยากเลยอ่ะ
หวานเลยแต่มัน
ยังไง
เข้ามาเข้ามาสวิงสวิงลงสวิงลงสวิงลงเข้ามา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 
ขอบคุณครับ เป็นอย่างนี้เหรอปลากระพงอ่ะฮะ
หัวแต่หวานหวานอยู่ข้างๆนี่แหละ
ไม่แดกกินนักนะ
เป็นอย่างนี้เหรอเออโทษโทษโทษแชมป์
เฮ้ย
หัวแต่หวานหวานหวานเนี่ยพวกแดกไปแล้ว
หลังนะ หลังนะหลังนะ อย่าเพิ่งตีนะ
นี่ไงจะมาหาเอาทีมผมไปไหนวะ
อยู่กับผม
ของครับ
ไม่เข้าปากเกี่ยวหลังครับ โอเคตามต่อ
ไอ้สัตว์ ไอ้เย็ดเป็ด
นั่นแหละแล้วก็ นั่นแหละเส้นลายนั้นนี่แหละ ที่มันจะออกซ้ายหน่อย
นี่มาแล้วมาแล้ว
ใครพูดเมื่อกี้
ก็ตรงไหนนะเบส
ข้างหน้าครับ
ผมไม่กลัวครับผมทำกันนะ ผมแข็ง
นะครับได้ขอบคุณครับกว่าจะเจอตัวที่สี่ โอ้โห กว่าจะเจอตัวที่ สี่
อะไรเป็นข้างในกัน
ตรงนี้มันมีเดินอยู่
หมอลำแน่ๆข้างล่าง
เอาผมไปจ้างไอ้ผมเอากุ้งมาว่านเลยนะมือคืน เขากินกุ้งมือคืน ผมว่าผมจะมาผมก็เลยกุ้งมาวางเลย มันมากินข้าวจี้
ไก่เล่นเขียวใส่
เขาไม่
ไก่เล่นเขียวใส่สามทางครับ โอเคตามต่อครับตัวที่สี่
ปลาทะลุได้เหรอ
โอ้ยน้องเบส
ผลประกอบการวันนี้ก็4 แต้มครับ ปลาเดือดมากแต่เอาปลาไม่ได้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ